คนอายุ สี่สิบเอ็ด เคยฉีดไขมันก็แล้ว แล้วมีร่องแก้มชัด แล้วก็แก้มตอบหมอจะทำยังไง ถ้าเราอายุ สามสิบ เราจะมีปัญหาผิวชั้นบนครับ มีความหย่อน มีความไม่ตึง แล้วก็ลึกลงมาใต้ผิว ก็คือชั้นไขมัน ชั้นไขมันเนี่ยนะครับ มันก็จะฝ่อครับ แล้วก็ลึกลงมาก็คือชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็ชั้นกระดูกครับ เราควรเสริมกระดูกให้มันมีทรงเต็มสวยอ้าวมามามาดูรูปกัน
เป็นคนไข้ที่อนุญาตให้ใช้ภาพนะคะ
ใช่ อายุ สี่สิบเอ็ด มีร่องแก้ม แล้วคนไข้เคยไปฉีดไขมันครับ เขาบอกโอ้โหไม่เอาละ
อืม
แป๊บเดียวมันก็ไม่อยู่เลยนะครับ แล้วเป็นก้อนครับ ทีมแพทย์หมอช่วยประเมินนะครับ ก็จะจัด monopolar อาร์
โอ้
เอฟ ครับนะ
อ่าหรือเรียกว่า ArBeaute นะคะ
อ่าหกร้อยช็อตยิงลงมาเหนียงคางลำคอด้วย ผิวก็จะตึงขึ้นก็ได้ซ่อมผิวเรียบร้อย พอผิวดีนะครับ จะต้องเสริม Filler ตรงกระดูกครับ
อ่า
กระดูกตรงนี้
ขอบเบ้าตา
ใช่แล้วมันก็จะใช้น้อย
อ่า
ใช้แค่ครึ่งซีซีครับ แล้วก็ร่องแก้มครับ ข้างละครึ่งซีซีคร
อ่า รวัมกัน
บแก้มตอบคร
แก้มตอัง
บแล้วก็เสริมคางให้นิดหนึ่ง สองจุดนี้
รวมกันซ้ายขวาก็เป็น
หนึ่งซีซี
แล้วก็ตรงไหนอีกคะ
ขมับครับก็ครึ่งซีซีคร
นี่ รวมทั้งหมดก็เป็น
ับ สี่ซีซี
โอ้ก็จะทำให้ผิวดูดีขึ้นด้วยนะคะ
ใช
แล้วก็แก้ตรงจุดนะคะ
่ ใช
แก้จุด่ที่กระดูกทรุดจริงๆเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วครับ นะแล้วก็ปรับรูปหน้าได้ทั้งหน้าเลยหมอใช้
อืม
Filler อิตาลีเป็นบริษัทเดียวเลยนะที่ใช้ พี อี จี ครับ Filler ทั่วไปก็จะใช้ บี ดี อี กระบวนการผลิตมันจะมีสารปนเปื้อน ถ้าเกิดว่า cross-link ไม่ดี มันก็จะทำให้ cytotoxic ต่อเซลล์ครับ คือมีพิษต่อร่างกาย
อ่า
พี อี จี นี่ใช้กันมานานเลย มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีครับมีงานวิจัยว่าปลอดภัยต่อร่างกาย
อ่า
แล้วก็ Filler อิตาลีมันมีแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาไทต์มันจะช่วยทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนครับนี่คือสองเหตุผลพี
แคลเซียม อะพาไท ต์ เราได้หลายเด้งนะคะ
อี จี และแคลเซียมไฮดรอกซีแอพาไทต์ครับ
อ๋อ